สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูรัศมีตระกูลคูศรีในรายวิชาสังคมศึกษา ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ ในสาระเศรษฐศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 การซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการ จะมีทั้งหมด 2 หัวข้อใหญ่นะคะ หัวข้อแรกการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการ จะมีความหมายและความสำคัญของสินค้าและบริการ ความหมายและความสำคัญของการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการ ในหัวข้อที่ 2 ความสัมพันธ์ระหว่างผู้ซื้อและผู้ขาย จะมีความหมายและบทบาทของผู้ซื้อและผู้ขาย ความสัมพันธ์ระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายในการกำหนดราคาสินค้าและบริการ และความสัมพันธ์ระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายทำให้สังคมสงบสุข และประเทศมั่นคง ตัวชี้วัดจะมีอยู่ 2 ตัวชี้วัดนะคะ ตัวชี้วัดที่ 1 อธิบายการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการโดยวิธีต่างๆ 2. ความสัมพันธ์ระหว่างผู้ซื้อและผู้ขาย ความหมายและความสำคัญของสินค้าและบริการ สินค้าหมายถึงสิ่งที่ผลิตขึ้นนำมาซื้อขายหรือแลกเปลี่ยนกันได้ มีทั้งสิ่งที่เป็นเครื่องใช้และสิ่งที่เป็นอาหาร เครื่องใช้จะมี โต๊ะ เตียง ตู้เสื้อผ้า ตู้เก็บของ ไม้กวาด ที่ตักผง ไม้ถูพื้น ชั้นหนังสือ เครื่องเขียน ก็จะมีดินสอ ยางลบ ไม้บรรทัด กบเหลาดินสอ สมุด อาหารจะมีทั้งอาหารที่ปรุงสำเร็จแล้วและอาหารสด จะมีประเภทเนื้อสัตว์และผักต่างๆ ผลไม้ เครื่องดื่ม ก็จะมีน้ำเปล่า มีน้ำผลไม้และนม บริการ คือการผลิตที่ให้ประโยชน์ในด้านการอำนวยความสะดวก ความพึงพอใจ ความรู้ โดยผู้ใช้บริการไม่ได้รับเป็นสิ่งของ แต่ได้รับการให้ความสะดวกสบายต่างๆ เป็นการตอบแทน เช่น การให้บริการตัดผม การให้บริการซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้า การให้บริการซ่อมรองเท้า การให้บริการรถโดยสารประจำทาง การให้บริการรักษาสุขภาพ ความหมายและความสำคัญของการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการ ในอดีตทุกครอบครัวต้องผลิตสินค้าและบริการที่จำเป็น เพื่อใช้ในครอบครัว บางครอบครัวมีความสามารถผลิตสินค้าได้มาก ก็จะนำมาแลกเปลี่ยนกัน ต่อมาเมื่อบ้านเมืองเจริญขึ้น จึงมีการใช้เงินเป็นสื่อกลางแทนการแลกเปลี่ยนสิ่งของกับสิ่งของ ดังนั้นผู้ผลิตจึงนำสินค้าไปขาย เมื่อได้เงินมาก็นำไปใช้จ่ายต่อไป ตัวอย่างการซื้อขายแลกเปลี่ยน ช่างซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้ารับเงินค่าจ้างซ่อมพัดลมจากแม่ค้าขายอาหาร แม่ค้าขายอาหารนำเงินที่ได้จากการขายอาหารไปจ่ายค่าซ่อมพัดลม การซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการทำให้เราสามารถใช้ประโยชน์จากสินค้าและบริการหลากหลายชนิด เช่น อาหาร เครื่องใช้ และบริการต่างๆ โดยไม่ต้องเป็นผู้ผลิตเองทุกอย่าง ลักษณะของการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการ การแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการโดยไม่ใช้เงิน คนในอดีตเลี้ยงสัตว์ ปลูกผักไว้รับประทานในครัวเรือน ถ้ามีมากจะนำมาแลกเปลี่ยนกันโดยไม่ใช้เงิน เช่น นำผักไปแลกกับผลไม้ นำข้าวไปแลกกับไก่ การแลกเปลี่ยนสินค้าจึงเป็นการนำผลผลิตชนิดหนึ่งไปแลกกับผลผลิตอีกชนิดหนึ่ง โดยผู้แลกเปลี่ยนทั้งสองฝ่ายยอมรับ และมีความต้องการในการแลกเปลี่ยนสินค้ากัน การแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการโดยใช้เงินซื้อ เงินเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนที่นิยมใช้ในปัจจุบัน เพราะสะดวกในการแลกเปลี่ยนและได้รับการยอมรับโดยทั่วไปเราควรใช้เงินในการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการ ให้ได้รับความพึงพอใจมากที่สุด หรือใช้เงินให้คุ้มค่ามากที่สุด เงินในของประเทศไทยยุคแรกคือเงินพดด้วง ผลิตขึ้นในสมัยสุโขทัยและได้มีการเปลี่ยนแปลงมาตามยุคสมัย จนในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้โปรดเกล้าให้ตั้งโรงกษาปณ์ศิลป์การโรงกษาแห่งแรกของไทย เพื่อผลิตเหรียญขึ้นใช้ และทรงนำเงินกระดาษขึ้นมาใช้เป็นครั้งแรก เมื่อพ.ศ.
1396 เรียกว่า หมาย และมีการเปลี่ยนแปลงเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน สกุลเงินดอลลาร์สิงคโปร์ของประเทศสิงคโปร์และสกุลเงินดอลลาร์บรูไนของประเทศบรูไนดารุสซาลาม มีอัตราการแลกเปลี่ยนที่เท่ากัน จึงสามารถใช้เงินทั้งสองสกุลนี้ซื้อสินค้าและบริการได้ทั้งในประเทศสิงคโปร์และประเทศบรูไนดารุสซาลาม สกุลเงินของไทยในปัจจุบันเป็นค่าเงินบาท ความสัมพันธ์ระหว่างผู้ซื้อและผู้ขาย ความหมายและบทบาทของผู้ซื้อและผู้ขาย ผู้ซื้อหรือผู้บริโภค หมายถึงผู้ที่นำเงินไปซื้อสินค้าหรือบริการ มาใช้อุปโภคบริโภคตามความต้องการของตนเอง เช่น นักเรียนใช้เงินซื้ออาหารมารับประทาน หรือใช้บริการตัดผมที่ร้าน ถือว่านักเรียนเป็นผู้บริโภค ผู้ขายหมายถึงผู้ที่นำสินค้าหรือบริการมาจำหน่ายให้กับผู้ซื้อ โดยได้รับเงินเป็นการตอบแทน แม่ค้าขายผลไม้นำผลไม้ที่ปลูกเองมาขาย แม่ค้าจึงเป็นผู้ขายและผู้ผลิต หมอเป็นผู้ให้บริการในการรักษาพยาบาล คนขับรถโดยสารเป็นผู้ให้บริการ คนขายอาหารซื้อผักและเนื้อสัตว์มาปรุงเป็นอาหารขายให้แก่ผู้ซื้อ ความสัมพันธ์ระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายในการกำหนดราคาสินค้าและบริการ การซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าทำให้ผู้ซื้อและผู้ขายต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ดังนั้นผู้ขายจึงต้องกำหนดราคาขายให้เหมาะสม ไม่เอากำไรมากเกินควร หรือไม่เอาเปรียบผู้ซื้อมากเกินไป ผู้ซื้อควรพิจารณาคุณภาพของสินค้าอย่างรอบคอบ ก่อนตัดสินใจซื้อสินค้า เนื่องจากสินค้าแต่ละประเภท ผลิตจากทรัพยากรที่หลากหลาย ทรัพยากรบางประเภทมีราคาแพง บางประเภทมีราคาถูก สินค้าบางประเภทผลิตโดยใช้เครื่องจักรจึงผลิตได้มาก แต่บางประเภทผลิตด้วยฝีมือของช่างจึงผลิตได้น้อย ราคาแพง นอกจากนี้สินค้าบางประเภทขึ้นอยู่กับฤดูกาล เช่น ผลไม้ต่างๆในฤดูกาลที่มีมากจะมีราคาถูก ผลไม้นอกฤดูกาลที่มีน้อยจะมีราคาแพง ดังนั้นราคาของสินค้าแต่ละชนิดจึงไม่แน่นอน ผู้ซื้อและผู้ขายจึงควรมีคุณธรรมและเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน ถ้าผู้ขายกำหนดราคาสินค้าแพง ผู้ซื้อจะซื้อน้อยลง ถ้าผู้ขายสินค้า กำหนดราคาสินค้าให้เหมาะสมกับคุณภาพและปริมาณความต้องการ ผู้ซื้อจะซื้อมากขึ้น ความสัมพันธ์ระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายทำให้สังคมสงบสุข และประเทศมั่นคง การจำหน่ายสินค้าและบริการในราคาที่เหมาะสมทำให้ผู้ซื้อเกิดความพึงพอใจ และได้ใช้ประโยชน์จากสินค้านั้นตามความต้องการของตน โดยผู้ขายจะได้รับเงินตอบแทนทำให้มีรายได้ เพื่อนำมาใช้จ่ายในครอบครัวและเป็นต้นทุนในการผลิตต่อไป ประเทศชาติก็คงจะได้ภาษีอากรมาพัฒนาประเทศ ภาษีอากรเป็นรายได้หลักของรัฐบาลที่เรียกเก็บจากผู้มีรายได้ เพื่อนำมาใช้ประโยชน์ในการพัฒนาประเทศ ความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนอกจากจะทำให้ผู้ซื้อและผู้ขายมีความสุขแล้ว ยังส่งผลให้สังคมสงบสุขและประเทศชาติมั่นคง สรุปการเรียนรู้นะคะในวันนี้เรื่องการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการ การแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการ เป็นสิ่งที่ผลิตขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค การแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการมีทั้งการแลกเปลี่ยนโดยใช้เงิน เป็นสื่อกลางและการแลกเปลี่ยนโดยไม่ใช้เงิน แต่ใช้สินค้าในการแลกเปลี่ยนกัน ซึ่งขึ้นอยู่กับความต้องการของทั้งสองฝ่าย ความสัมพันธ์ระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขาย ผู้ขายเป็นผู้นำสินค้าและบริการมาจำหน่ายให้แก่ผู้ซื้อหรือผู้บริโภค ผู้ซื้อหรือผู้บริโภคนำเงินไปซื้อสินค้าหรือบริการมาใช้อุปโภคบริโภค ผู้ซื้อที่ดี เลือกซื้อสินค้าที่มีคุณภาพ เลือกซื้อสินค้าที่จำเป็น ผู้ขายที่ดี ขายสินค้าที่มีคุณภาพ ตั้งราคาสินค้าให้เหมาะสม ไม่เอาเปรียบผู้ซื้อ วันนี้นะคะเราก็เรียนกันเพียงเท่านี้นะคะ เรามาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย